กูมี17,000
คือกูเล่นตัวใหม่ดีไหม
ใช่เหรอมือเจ็ดเลยเหรอเล่นเด็กซื้อมามึงไม่เล่นไง
เล่นเล่นเล่น มาแล้ว
ให้กดยัง
กด
เฮ้ย
เฮ้ยตำแหน่งยัง
ใครพร้อมบ้าง
แต่หน้าตัวแรกของกูไปเลย
กดแล้ว ไปเลยตัวใหม่
มีอยู่แล้ว แต่ถูกอยู่มั้งกูไม่
ร้านของมึงนี่กลัวตลอดเลยว่ะ
กลัวทำไมวะกูเติมมาหลายรอบแล้วแต่นั้นกูไม่เคย แล้วมาครับไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
อุ้ย อุ้ยตัวใหม่อ่ะ อุ้ย
อ๋อตัวใหม่ไง
เรียกว่าอะไรวะเนี่ยดูปกมันเลย
กูเจออะไรเนี่ย
โยเนะอะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเจอพี่ยักษ์
พี่ยาโสะอ่ะ
โอ้กูว่าแล้ว เก่งไหม
วายแม่งโชคดีจัดอะ
แม่ง
แล้วตัวกู สกิล
ต้องออกปืนใช่ไหม เย้
อะไรวะ
เจอกูมิดฟอร์จูนมูนฟอร์จิตไงแล้วกูเจอเมลแวร์กลัวที่ไหนเอาติดสัญลักษณ์ซักคิวบัตเข้าไปเรา
อุ้ย เมลซัพพอร์ตเต็มต้องสู้ได้นะเว้ยพี่ยาโสะ
สั้นยังวะ มันก็เก่งเหรอมันเก่งไหม
ใช้ได้อยู่
ชิบหายแล้วใช้ได้อยู่โหท่าแม่งโอ้โห
มันยิงแต่
ไปถ้ามันแม่งหูอะไรวะ
มันฝนดาวตก
โคตรยาว
ไปซื้อ
เฮ้ยย้อน
โยเนะเออตอนแรกกูเป็นยอนด้วยตอนแรก เรียกเป็นแครี่ด้วยซ้ำ
เฮ้ย ใช้ดาบเปล่า
เออว่ะเนาะแม่ง ต้องใช้ถ้าใช้ดอกปลาน่าจะหาน่าดูเลย
โอเคเอาปะ เออแหลมจัดอะแหลมจัดโอ้ยยืนตีกับบอทมาแล้วน้อง
เอา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยกระหัง
ไม่ใช่
โอ้ยปืนร้อนกันปืนร้อนไม่เนี่ยกันปืนร้อน
ทำอะไรเอ้ยเดือดเดือดเดือด
ฟัก
ขอกลับไปยิวมานาก่อนนะ
แล้วใครเขาปักวอร์ดที่บ้านวะ
กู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 
ดูใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แมวมันปักแมวมันปัก
ใช่เหรอเยี่ยแมว
ไป
เว้ยมันกดมันกดคีย์บอร์ดกูว่า
ปักวอร์ดให้ด้วย
มันขึ้นคีย์บอร์ดกูว่า
อ๋อ เอาล้อล้อ
ตัวใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
หมดตี้เลยเหรอ
ข้างหน้ากูนี่คือใครเนี่ย มีตัวกำลังไปมีตัวกำลังไปตัวกากากโง่ๆควาย
ไปดิโน่โอ้ยคนดิโน่ไปเลย
อะไรวะน้องอะไรวะน้องแคทลีน
โอ้ย
ตัวใหม่
โอ้ย
มันแรงมาก หัวตัวเจแบบปะทะเดี่ยวๆไม่ได้นะ ไม่แบบว่าถ้าเกิดปะทะเดี่ยวๆตัวเดียวอะแพ้ได้เลยนะเว้ย โอเจมันสู้ยากนะถ้าไม่แรงพอ
ต้าอะไรฟาดมันนี่ต้าร่างเงามันอยู่นี่ต้ามันก็กลับมา
โอ้กันแม่ง ลาก่อน
แม่งเคสลินวงมันเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้โห มันมาแล้วมาแล้วต้ามึงไปเถอะ ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง
โอ้โหเหี้ย
ตัวพี่โกงแค่ไหนพี่ก็แพ้อยู่ดีเหรอวะ
แล้วกูอุ้ยอุ้ยแล้วกูไปเลย
แม่งหมาหมูเว้ยเปี้ยง
โอ
แล้วกู้โอ้ตรงกลางตรงกลางกูตรง
ดูเลย
เออ
กลางอุ้ยเย็นมาก
ว้าว
โห
เฮียแล้วมันตีโคตรแรง
เมื่อกี้กูสตันแม่งโคตรเยอะ หมาแม่งได้กิน
กูรวบหมดเลยเมื่อกี้มึงเห็นป่ะ
เออไอ้แม่งพุ่งเข้าไปเลยอุ้ย
500 ต่อซื้ออะไรดีซื้ออะไรไม่ได้เลยโอ้โห
เฮียเอาเมื่อกี้เลยตรง TikToker เลยเมื่อกี้อัดไว้ป่ะเมื่อกี้ไลฟ์กัน
อีกตังค์ก่อน
อัดไว้ครับ
ดูอะไรกัน
เออทำไมต้องอัดไว้ตอนกูไม่ได้โชว์เลยวะ
ลานี่
นั่นมันมาเกาะกูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
คือไม่กล้ามีฉาก ไม่
ดูดิ
ไม่มีฉากกูโชว์เลยสิ่งไป
แล้ววัวกูเปรี้ยง <laughs> เสียเจบ้าง
แต่ก็อยากฆ่าอินไมโซ
เจอตัวกูเล่นตัวเล่นไม่เป็นนี้
มึงต้องไปเล่นตัวพิวๆนี่ตัวกระจอก
เออตัวมัน
โอ้พระเจ้า
ใจ
แม่งรวยอย่างเดียวแม่งมีแต่ combo แม่งไม่มี
ไอตัวกูเริ่มแรงแล้ว
คิวหนี ไม่มีกูรอดเลย
ไป
มากู support เองเจ
อย่าเพิ่งบวกเลย
รออยู่
ขี้บวกพวกมึงอ่ะ
เออ เจมันเยอะนะเจ
ตันอีก3 วิ 2
ต้าเดินใส่ต้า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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้า
โอ้ย
ไปเล
ไม่ฟังกันเลยไม่ฟังกันเลย
ย
มึงมีกูคิดมึงไหวไหม
ตันแหละ
ไม่ไหว
ได้อยู่นะมึง
แม่งกด
เอาลืมกดอันตี
เอาฆ่าได้ด้วยเหรอ
อ้าวแล้วลาซามาแล้ว
บ๊ายบาย
ไอ้โง่ๆก็ตายเลยอ่ะ
ไอ้เจขอตั้นสวยๆได้ไหมตั้นสวยๆมันช็อตตรง
มันกดก่อนเลย
ได้
กลางตรงเนี้ย
ไอ้มันวงกว้างนะกูจัด
ตายไป
เออเดี๋ยวกูเข้าไปรวบให้
ให้เลย
ตาแม่งเดินไปก็นึกว่าจะโชว์ไอ้เหี้ยแม่ง
ตีมันตี
ละลายเลยเลือด
โอ้เสียใจ
ไอ้กูมันคอมโบกับเจได้เนี่ย
กูว่าตันให้ละ ตัวแม่งโกงมันตันโกงไปไอ้เหี้ยโคตรนานโคตรกว้าง
เดี๋ยวก็ nerf แล้ว
จ๋านะ
เหมือนเวทในอาวี
เดี๋ยวไม่ nerf นะ
เฮ้ย
เออถ้าไม่ nerf มาทำไง
กูแบนในแรงทุกตา
เออทำให้แบนนะ
แคทลีน
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้ยแคทลินมันเป็นเหี้ยเล็งโดนกูตลอดเลย
เล่นเล่นเล่น
นี่
แมวไปมาไปไกลเออแมวไปไกลแมวไปไกลสิ
เคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้ว เอ้ยแมวมาแมวมาอีกไง
ออกไปสิ ออกไป
มันไม่ออกเลยตามมึงอ่ะ
กูจะให้มันอยู่กับมึงไงออกไปสิไปหาเจ้าของมึง
ไม่เอาเออ
ไปหาเจ้าของมึงสิ
เอ้ยขอเต้นด้วยเลย
ไม่ใช่
เอ้ยมังกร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 
แต่ก็ชนะอยู่ดี
ไปเอานี่ต่อนี่ต่อเรื่อยๆเรื่อย
ตอนตีก่อน
นี่ตันอยู่กูยังเหลือตันไว้อยู่
ๆนี่แล้วกูมีทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
บอกไว้ไว้กลับ ไปละ
ไอ้เหี้ยฟูลพาวเวอร์ไอ้สัตว์กลับบ้านไปซื้อของก่อน
มีทุก object
ไปกลับไปหาเจ้าของไป
เดี๋ยวว่าโคตรเร็ว
แล้วโชว์
อ้าว
มึงดูเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของซื้อของอยู่เลย
ซื้อนานยังอ่ะเฮ้ยช่าง
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ
เอาตันดิ
โอ้ยแล้วกูมีทุก
ตามไปแล้วเป็นตามไปแล้ว
เอาตีกูเข้าตีกูเข้าว่ะไอ้สัส ตีมาดิตีมาดิ
ปุ้ม
สวย ตีเข้าเปล่าน้อง
อือ
ต่อ
ไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้
โอ้ มึงดูเรื่องกูดิเรื่องกูไม่ลดเลยเนี่ยเข้ามาน่ะ
มากูเข้าไปไม่ได้
ลดแล้วลูกพี่
เอาแล้วมาเกิดไหนเนี่ย
ต้า ต้าอะไรอ่ะ
มึงเกิดใหม่แต่มึงไปไหนอ่ะ
ต้าเกิดใหม่
เกิด
เอ้ยเอาคลิปเข้ามาดิกูออกไปไม่ได้
เกิดไหนวะเนี่ย
แล้วมันเกิดใหม่ตรงนู้นไหนเฮีย
เอ้ยเอาคลิปเข้ามาก่อน
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วขี้มาแล้ว
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
ไม่สนแล้วกูอะ
มา มันไม่ตายเลยเว้ยมันไม่ยอมตายมันไม่ยอมตายหมาไม่ยอมตาย
ไป แล้วดูเลือดกู
ตันตันโหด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 
เรียกมาดิ เออ
โอ้ยคิวหนึ่ง
ไอเอ็ดเลยว่ะ
ถอยไหม ถอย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  มันเกิดเอ้ยหรือเราจบไม่เอาไม่ได้ไม่ได้มีสามป้อมไม่ใช่
มา
RV อะ
เฮ้ยกูโดนผัดวันประกันพูดกี่วันแล้วเนี่ย
อยากเล่นเปล่า
ไอ้ก่อนหน้าที่เรานัดกันไว้ที่มึงจะเล่นมิดแล้วก็นัดกันไว้ว่าเราจะผัดกันเล่นนะ
ได้เดี๋ยวตอนนี้จบแล้วกูให้มึงเล่นมิด เดี๋ยวกูเล่น
เจมติดใจมิดอะ
carry แล้วกูเอาตัวนี้เล่น carry ได้เปล่า
ไม่เล่นแล้ว
มันได้ปะวะหรือมันมีแค่
เฮ้ยอะไรเนี่ย มันแค่
support
ไป support ดิ sup มันก็แรงอยู่นะ
เออแต่มันอุ้ยเชี่ยฟันทีเดียวมอนตายหมดเลย
ไม่รู้ออกของอะไรไงกูเล่น carry ได้ก็
ไป30 วิมามารอมังกรเปล่า
ไหนตรงไหนเฮ้ยแมวมึงเลิก
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เกาะกูดิ
หรือมึงจะเอากูแคทลิน
เอาอะไรก็ได้เอาหมดอ่ะ เอาตูดไปด้วยตอนเนี้ย
ตีอ่ะ มา
เฮ้ยเมาส์อ้อ
อุ้ยเชิญชวนเลย
รวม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 
อ๋อนึกว่าเชิญชวนมาเอาตูด
เอาทำไมล่ะ
เอา
โอ้โหโล่งไงแล้วกูควงดาบเลย
เอาลงมาด
เฮ้ยมึงแอคินานว่ะไอ้เหี้ยพูดแอคหรือมีแอคเปิดก่อนเลย
มันสู้เราไม่ได้แล้วเว้ยเรามันสุดโหดมากตอนนี้
เออ ไม่ไงไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยแล้วมังกรสี่ตัวได้บัฟแล้วไงเราโคตรถึกเล่นมั้งดิ
เปิดมามีตัวมามีตัวมาฟลอเรนติโน
เอาเดียวเดียวไหมอ่ะ
บัฟบัฟ
เอามัน
ตอนกูวาร์ปติดกระแพงไง <laughs> ไม่อยากจะเชื่อกูหรอก
เอามัน ไม่ได้ไม่ได้
เข้าไปแล้วเหรอ
หรือมึงเอากู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช็อตไฮไลท์เลยทีวันเรียกตัวแล้วกูว่า
มาดิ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  เฮ้ยเชี่ย
กูมาแล้วเพื่อนเอ๋ย
เอาดิ เออเออ
ป้อม
ไอโยนี่อะไรวะ
อะไรวะยอนอะไรวะยอน
มึ งดูกอกูมึงดูกอกู กูไปแล้วก
เข้าเลยน้องไปกันเลย
ู
let's go
ดันป้อมนี่ เนี่ย
เฮ้ย
ควงไงควงไง
ไปโอ้ยลืมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาไปดิ
ตันแล้วโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ยป้อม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 มาแล้วป้อม
ไม่ได้ไม่ได้
ไก่คือเหี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย นี่อมตะเหรออมตะเหรอไอ้สัตว์
มันสอยป้อมสอยป้อมโอ้โหย
เอาเป็นตัว
โหแล้วเลือดกูไม่ลดไงเลือดกูไม่ลดไง เลือดกูไม่ลดไงนี่ไง เดี๋ยวเข้าบ่อโชว์เนี่ยเข้าบ่อเนี่ย
จบที่
โอ้โหตี
ไม่อยากเล่นแล้วตัวตีนี่
กูตะ
ไม่จบที่
ตีป้อมคนเลย
ทำอะไรเย
ไอ้กดแข็งไม่ทั้น
มาแล้วเว้ย
ชนะแล้ว
เอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วไอ้ตัวค่อยควายเนี่ย